สวัสดีครับ กลับมาพบกับ nana สาระอีกเช่นเคยครับ วันนี้ nana สาระจะมาแนะนำวิธีการแก้วรรณยุกต์ลอยใน Photoshop นะครับ โดยที่วันนี้ผมจะให้ดูก่อนว่าวรรณยุกต์ลอยนะครับ มันเป็นลักษณะแบบไหน บางคนอาจจะเรียกตัวนี้ครับว่าเป็นสระลอยก็ได้ครับ อย่างเช่นอย่างเงี้ยครับ เราจะสังเกตนะครับว่าตอนนี้ตัวไม้โทตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ มันอยู่สูงอะครับ จริงๆแล้วครับมันต้องอยู่ในระดับเดียวกันกับตัวที่เป็นพวกสระอีสระอีอะไรพวกนี้ครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันตัวการันอย่างเงี้ยครับ ก็คือมันมันลอยขึ้นสูงนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมีวิธีการอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ผมต้องบอกไว้ก่อนว่าเวลาที่เราทำกราฟิกอะครับ ในตัว Photoshop เนี่ยจุดด้อยเลยนะครับ จุดด้อยเลย ถ้าเกิดว่ามีวรรณยุกต์ที่ลอยขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ มันจะทำให้งานของเราเนี่ยไม่ค่อยมีคุณค่าเท่าไหร่ หรือว่าไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการแก้กัน อันดับแรกครับ เราเปิด Photoshop ขึ้นมา จะใช้เวอร์ชั่นไหนก็ได้นะครับ ในส่วนของ Photoshop ใช้ได้เหมือนกัน โดยที่ผมจะเลือกสร้างไฟล์งานขึ้นมาใหม่แล้วกันนะครับ โดยจะเลือกเป็นตัวที่เป็น เอ สี่ แล้วกันนะครับ อันนี้ resolution นะครับ ผมปรับไปที่ หนึ่งร้อย แล้วกัน เพื่อไม่ให้เครื่องมันหนักจนเกินไปนะครับ จากนั้นนะครับผมทำการนะครับกลับรูปภาพให้เป็นแนวนอนซะ อย่างนี้ แล้วจากนั้นครับผมจะพิมพ์คำว่าแก้วรรณยุกต์ลอยนะครับ เดี๋ยวจะพิมพ์ลงไปนะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ อ่ะแล้วก็จะขยายนะครับ อ่ะตัวนี้ลืมลืมตัวนอนเนนนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็จะขยายตัวอักษรนะครับ ขยายให้ใหญ่ขึ้นมา อ่ะแล้วก็ทำการนะครับซูมเข้าซูมออกดูหน่อยนะครับ นะบางทีเนี่ยบางทีเราใส่พวกอ่าเอฟเฟกที่เป็นพวก stroke นะครับ หรือว่าเส้นขอบอะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่นอย่างเงี้ยครับ คือบางทีเรารู้สึกว่า เอ้ย งานมันมันดูดีนะ มันสวยงามนะครับ แต่ว่าเวลาที่นำไปใช้จริงๆนะครับ มันจะกลายเป็นว่างานของเราเนี่ยมันมันไม่ค่อยมีคุณค่าเท่าไหร่ เนื่องจากว่าเกิดจากนะครับ เกิดจากไอ้ตัวนี้แหละ นะครับ ที่ วรรณยุกต์มันลอยขึ้นมาอย่างนี้นะครับ วิธีการแก้ไขนะครับ ง่ายมากเลยนะครับ ง่ายมากๆ โดยเราจะมาที่ตัวนี้ครับ ตัว T เนี่ย ตัว Type ทู ตัวนี้ครับ คลิกที่ข้างหลังนะครับ ข้างหลังตัวไม้โทนะครับ ข้างหลังตัวไม้โทอย่างนี้ นะ จากนั้นนะครับเราทำการกดปุ่มชิปที่คีย์บอร์ดครับ กดปุ่มชิปที่คีย์บอร์ดนะ แล้วจากนั้นกดปุ่มลูกศรนะครับ ลูกศรฝั่งทางด้านซ้ายมือ หรือว่าลูกศรเลื่อนเข้านั่นเองครับ อ่าพอเรากดลูกศรแล้วก็กดปุ่มชิปนะครับ ตัวนี้สิ่งที่สังเกตได้นะครับ ก็คือว่ามันจะเป็นลักษณะที่เป็นเส้นดำๆตัวนี้ครับ แต่จริงๆตัวนี้ครับมันคือการคุมเอาตัวไม้โทตัวนี้ครับ ตัววรรณยุกต์ที่อยู่ข้างบนเนี่ยครับ จากนั้นเราก็ทำการกดปุ่ม Alternate นะครับ ปุ่มชิป และก็กดเครื่องหมายชี้ลงครับ เลื่อนลงมาไหลลงมานะครับ อ่าไหลลงมาอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ เราอยากได้ต่ำแค่ไหนครับ เราก็กดเท่านั้นนะครับ จากนั้นเราก็มาดูอีกตัวหนึ่งครับ เลื่อนเข้ามาอีกเช่นเดียวกันนะครับ กดชิปค้างไว้นะครับที่คีย์บอร์ด กดลูกศรเลื่อนเข้าครับทำให้เป็นแถบดำอย่างนี้ เป็นการคุมตัววรรณยุกต์ที่อยู่ข้างบนครับ แล้วเราก็กดชิป กด Alternate ครับ แล้วก็เลื่อนตัวอักษรลงมานะครับ อ่า อย่างนี้นะครับ ลูกศรลงมาอย่างนี้ ถ้าเราเขียนว่ามันต่ำเกินไปครับ เราก็เลื่อนขึ้นไปอย่างนี้ก็ได้ครับ กดปุ่มลูกศรขึ้น โดยการกดปุ่มชิปนะครับ ปุ่ม Alternate นะครับ แล้วก็กดปุ่มลูกศรแค่นี้เองครับ นี่คือวิธีการง่ายๆเลยสำหรับการแก้ไขปัญหาวรรณยุกต์ลอย จากนั้นครับเมื่อเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการเซฟซะครับ อย่างเช่นอย่างนี้ครับ ผมจะทำการเซฟเป็นไฟล์ JPEG นะ อ่ะเซฟไว้ที่ Desktop แล้วกันนะครับ อ่ะตั้งชื่อไฟล์ว่า หนึ่ง ให้ดูนะครับ แล้วก็กดเซฟไป เลือกขนาดของ Quality ครับ หรือว่านะขนาดตัว คุณภาพของตัวไฟล์นะครับ แล้วก็ไปเปิดดูที่หน้าจอนะครับ ผมเซฟไว้ตัวนี้ เห็นไหมครับ ตอนนี้จะสังเกตว่าวรรณยุกต์ของผมเนี่ยมันมันลงมาแล้วนะครับ มันทำให้ตัวอักษรเนี่ยมันมันดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเห็นอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมตัวก่อนหน้านี้ตัววรรณยุกต์เนี่ยมันลอยสูงเลย มันก็จะดูไม่ไม่มีคุณค่านะครับ งานของพวกเรา มันก็จะดูแบบว่ามันด้อยค่านั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะแก้ไขซะนะครับ ให้เป็นลักษณะประมาณอย่างนี้นะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านนะครับ ที่เป็นนักกราฟิกที่เข้ามารับชมไม่มากก็น้อย ท้ายที่สุดแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องนานาสาระให้กับผมด้วย เพื่อที่ว่าผมจะได้มีกำลังใจนะครับ ไปหาเนื้อหาไปหาคอนเทนต์ดีๆ มาแนะนำกับทุกท่านได้สำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ